สวัสดีครับคุณผู้ชม map อะไรวะเนี่ย <laughs> ก็มาลองเล่นกันดูนะครับผม เดี๋ยวสิน่าเดี๋ยวเขาจะสอนให้เรามาโอ้คุณพริกไทย อะ หรือที่ขุด ได้แรงบันดาลใจมาจาก The Force วะเนี่ย เอามาผสมกับ brainrot นะครับ อ๋อมีเลเวลด้วยนะครับไป อ๋อขุดหา brainrot นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ในบ้านนี้เหรอ แล้ว ไอเนี่ยไอของคนที่เขาขุดไปเราสามารถเก็บได้ไหม อ๋อเก็บไม่ได้นะครับผมนะเราต้องขุดเองเท่านั้นเหรอ แย่จังเลย ไอคนที่เขาไม่เอาเราก็อดเลยใช่ไหม เก็บไปสักตัวเนาะ ก็เอาใส่ในบ้านเราก่อน อ๋อ ระบบเหมือน The Force แล้วก็เอาผสมกับ แบบไอ้นี่เลยวิ่งหนีสึนามินะครับผมนะแล้วก็ผสม brainrot ไปด้วยนะครับผม ผสมหลายอย่างแท้ แล้วเจนเดลนั้นคืออะไรใช่เจนเดลไหมหรือใครมันแซมมี่คุณแซมมี่ ตัวเดิมเลย ลองเดินไปหาคุณแซมมี่หน่อยดิเขาจะทำอะไรเราไหม ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หว่าอ่ะ อู้แอนิเมชัน เฮ้ยอ้าว กลายเป็นแฮกเกอร์ซะแล้ว โอ้โห เกิดอะไรขึ้น อ๋ออีเวนต์เหรอ อ๋ออีเวนต์แฮกเกอร์โอ้โหเราเพลงมันด้วย เดี๋ยวปิดเพลงได้ไหมโอ้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เนี่ย ปิดเพลงตรงไหนอะเนี่ย มีปุ่มปิดเพลงด้วยนะครับมาเราอยู่ยากเลยครับทีนี้ ต้องเก็บตังค์นะครับผมได้มา100แล้ว แล้วก็ไปซื้อที่ขุดใหม่ใช่ไหมแนวเกมน่าจะประมาณนี้ไป นี่โอ้ใช้500ขุดก็แพงอยู่แล้วเนี่ย ครับ นานไปก็เริ่มเป็นล้านแล้วอันนี้อะไรอ่ะ lucky block มีปีกนี่เรา ได้ไหมทุบได้นะครับผมโอ้โหแต่ เลือดเยอะมาก ผมอยากเก็บ lucky block เนี่ยผมอยากเก็บตัวที่เขาไม่เอานะครับ อ้าวเก็บได้นี่หว่า <laughs> เก็บได้ก็ไปแล้ว มาเก็บตรงนี้ได้โอเคเอาตัวนี้ไปก่อนโอ้ย เขาตีเราด้วยเหรอต่อเขาจะตีเราตอนเราถือไอ้นี่ใช่ไหม ตอนเราถือพวก brainrot โอ้วิ่งเร็วมาก นี่โอ้ย เอาไม่ได้ โอ้ยไปนะเวลาจะหมด ไม่ไปโดนโอ้เวลาหมดก่อน เราวิ่งเร็วเราวิ่งช้าไปมีแบบอะไรทำให้เราวิ่งเร็วไหม speed ต้องใช้ตังค์เนาะ ไปผ่านตังค์อยู่ดี ก่อนโอเคได้ pickaxe ใหม่แล้ว เท่าไหร่ ทีนี้ขุดทีละ2แล้ว damage โอ้ปุ๊บวิ่งมาหาผมเลย คือไม่คิดจะไปหาคนอื่นหน่อยเหรอ หรือว่าคนอื่นเขาไม่กดหยิบพวกอะไรพวกนี้เลยใช่ไหม ตังค์น้อยมาก ตัวไกลๆก็หยิบไม่ได้อีก เราหยิบแล้วเรากด home เลยได้ไหม เป็นมีเวลาด้วยอ่ะดิ300นะครับเฮ้ยได้อยู่ มาไหมไม่มา แต่ถ้าผมเดินออกเขามาใช่ไหม มารอมานี้เอ้าอ๋อแต่พอเข้ามานี้เขาหายโอเค โอ้อย่างนี้ก็ยาก 6 7 แต่ผมจะเอาวิ่งกลับไปยังไง <laughs> กดว่าประปานก็ไปได้ มาเล่นยากเลย ครับเอ้ยไปที่อื่นสิประตู
Nope.
โดน เฮ้ย ใกล้แล้ว
Nope.
โอเคได้มาแล้ว <laughs> 6 7 โอ้ย ต้องหน้าด้านหน่อยนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเป็น 6 7 hacker นะครับผมได้วิละ 2,000 นะครับผม ว่าเยี่ยมยอดไปเลยนี่ ละ 2,000 ก็ ตังขึ้นเยอะแล้วทีนี้ผม <laughs> อันนี้ก็ขายได้เลย เร็วเลยนะครับผมนี่ เร็วให้หมด ไม่จำเป็นอีกต่อไปเราได้ 6 7 hacker มาแล้วนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวได้ 42,000 แล้วไปต่อ อย่างนี้ผมก็ซื้อนี้ได้ด้วย จะซื้อวิ่งเร็วเลยนะครับผม แล้วก็จะวิ่งเร็วนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็โอเคอยู่ ไปเราซื้อ pickaxe ต่อ อะไรน่าซื้อ ข้ามขั้นมาซื้อได้เลยโอ้ มีข้ามขั้นอย่างนี้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับผมเป็น pickaxe rainbow นะครับผมนะ วิ lucky block เป็นอันใหญ่เลย เลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้เลือดโอ้อันนี้เป็นระดับ secret นะครับผมเลือดเยอะมาก อืออือ อือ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 ช่วยกันขุดครับผม ก็ถือเลยไปแล้วครับ โอ้ยที่มันตีกันได้ แล้ว ครับเฮ้ยชั่วเฮ้ยโอ้ยมันต้องโหมันต้องสู้กันเอ้ยจะเอ้ย ตีตีตีผมเฮ้ยอุ้มเฮ้ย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 ชั่วเฮ้ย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 อ้าโอ้โห ป่าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไปดิถือไปดิเออนั่นแหละ เออ14 วิไม่มีใครได้หรอกเนี่ย เออ นี่ไง ฮึบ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 เอ้ยผมได้ ผมได้มาแล้ว โอ้สุดท้ายผมก็ชนะอยู่ดีนะ ได้มาแล้วครับผมโอ้เยี่ยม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  เลยได้ตัวบ้านมานะครับผมแน่ โอ้ผลิตเร็วมากนะครับผมเนาะเป็นระดับ สีเขียด ยอด นะครับไปแล้วครับ300,000นะผมตังตอนนี้นะครับผมไปซื้อที่ขุดใหม่ได้แล้ว ตัวนี้เราสุ่มอะไรได้มั้งมีไหมสุ่มฟรีมีสุ่มฟรี1 ครั้งนะครับผม skip ไปเลยแล้วกันเนาะ อุ้ยเกือบได้ lucky block นะครับผมแต่ไม่เป็นไร จุด5นะครับผมเรียกได้ว่าออกยากนะครับ เดี๋ยวผมใส่เพลงให้แล้วกันเนาะอันนี้ก็ damage 30นะครับผมเป็นเหมือนที่ขุด ลูกอมนะครับ เลย เด็กด้วยนะครับ เกมมันก็เร็วดีเว้ยนะครับ ครับโอ้โหก็เราก็แค่ไปขุดไออันด้านในสุดนั่นเองนะครับผมด้านนอกนี่คือทิ้งได้เลยนะเราอาจจะขุดแค่ช่วงต้นเกมนะครับผม แต่โกเป็นแบบมีระดับโกด้วยนะครับผมนะก็เก็บหนังสือเหมือนเดิมนะครับนี่ ถามว่าผมเก็บไหมไม่เก็บครับ <laughs> เราสนใจตัวที่มันแบบหายากๆอย่างเดียวนะครับผมนะนี่เอาตัวอะไรมาใส่ เอาตัวอะไรก็ได้เหรอ4 ตัวแล้วก็มาใส่นะครับผมก็จะได้ตัวดีกว่านี้อ๋อน่าจะเหมือนกับของสึนามิอะไรนะครับผมนะ มีระดับอะไรบ้างดูสิ อ๋อก็มี God นะครับผม secret ครับผม God แล้วก็ OG OG ก็ยังสูงสุดอยู่นะครับผมนะของทุก map ที่มันเป็นแนวนี้ เดี๋ยวผมซื้อ pickaxe ได้ละ <laughs> โอ้ซื้อ pickaxe ได้เร็วมากเลยมีตัวปั๊มตัง2 ตัวโอ้เร็วมากครับนี่เลยเป็น pickaxe ลาวานะครับผม damage อยู่ที่67นะครับผมแนว67เลย โอ้ผมเคาะไอ้ lucky block 67ได้แล้วดีทั้งเนี้ยนะไอ้ยาวเลยนะครับ อ๋อ rebirth ได้นี่แล้ว rebirth ตัวผมหายไหม ลอง อ๋อ จะ rebirth ต้องมีตัวที่ต้องใช้ด้วยนะครับเนี่ย ครับดูอะไรวะเนี่ยแสดงว่าตัวหายอะดีใช่ไหมถ้างั้นเก็บไอ้พวกตัวนี้ไว้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แย่จัง rebirth แล้วมันได้ตังค์เยอะขึ้นใช่ไหมอ๋อมันปลด item นะครับผมแล้วก็ปลดตังค์เยอะปลดพื้นที่นะครับผมน่าจะเป็นพวกชั้น2พวกอะไรพวกนี้แหละนะครับผม ก็ไม่กล้าเปิดเพลงเลย เพลงมันหายไหม มันไม่มีเสียง เกมอันตรายเหลือเกินนะครับผมลิขสิทธิ์นะครับผมไม่เป็นมิตรกับ creator เลยแบบนี้ <laughs> อย่างน้อยทำให้ปิดเพลงได้หน่อยสินะ เฮ้ย ตัวน้อยฉลาม ไม่เห็นผมหรอก ผมครับอ้าวไล่มาแล้วไล่หลังมาแล้วครับ ไม่ทัน ทันหรอกนะ ไม่ทันหรอกนะ เฮ้โอ้โหถ้ามันมีซื้อ speed ด้วยจะดีมากเลยนะครับวิ่งเอาเข้ากลับมาเร็วเลย โอเคไปเรามี secret อยู่แล้ว2ตัวเนาะ ดิงดิงดิง pickaxe อันต่อไปซื้อเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ไปจ้า ดิ โอ้โห ราคาอ๋อขาดอีก100,000นะผมจะซื้อได้แล้วเป็น blood pickaxe นั่นเอง blood moon ใครมายุ่งกับเราแล้วออกเซิร์ฟกันไปหมดแล้ว <laughs> เหลืออยู่3คน อือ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 คือ400แล้วครับผมใกล้จะพังแล้ว พังแล้วดูที่ได้ตัวอะไร ได้เป็นปลาหมึกเห็นไหมเป็นระดับ secret แต่ได้เป็นตัว legendary นี่ผมก็มีโอกาสหลุด rate อยู่เหมือนกันนะ ในความที่มันเป็น lucky block ดูเอา พวกนี้อาจจะมีหลุดพวกไอ้ secret มาให้เราก็ได้นะครับ โอ้ แล้วผมกลับไปบ้านรอบนี้นะโอ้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  โอ้นี่มันอะไรเนี่ย lucky block แบบสีทองอลามช่าง เนี่ยนี่โอ้โหเลือดตั้ง5,000เลือด5,000เลย โอ้โหขุดตอนไหนจะได้เนี่ยเลือด5,000ไปครับผม แล้วเราใช้สูตรนี้ได้ไหมแบบกดคลิกค้างเนี่ยผมแล้วกด EC แล้วกดออกอ้าวได้โอเคเยี่ยมยอดไม่ต้องเมื่อยมือ <laughs> โอเคสุดยอดเลยไม่ต้องเมื่อยมือแล้วครับผมนะปล่อยขุด ว่าจะไม่หลุด rate เอ้ยเบคอนแมน โอ้โหเขาได้ pickaxe ดีกว่าผมนะครับผมนะเขาขุดแรงมาก แล้วดูต้องดูซิว่าเป็นตัวดีหรือเปล่าถ้าเป็นตัวดีเราต้องแย่งกันนะไอ้พ่อหนุ่ม เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วอุ้ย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  ไม่ผมต้องได้ ตัวนี้เพราะว่ามันให้ตั้ง12,000เอาอย่า drop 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 นี่เป็นการ cancel mission drop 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 โอ๊ยเด็กตีโดนอีก เฮ้ย12,000ของผมได้มาแล้วครับนี่ ยอดไปเลยโอ้ไปดูดิว่าผมจะซื้ออะไรได้เอ้ย อะไรตัวอะไรเนี่ย โอ้5 ล้านเป็น pickaxe อวกาศครับผมเนี่ย โอ้คนนั้นเขาได้ pickaxe ระดับ secret ไปเนาะ ของผมยังเป็น pickaxe ระดับ mythic อยู่ นี่มันต้องเท่าไหร่50 ล้าน กว่า เลยเอาอวกาศก็อวกาศครับ อ่ะนี่ไงได้แล้ว ที่ผมมีอยู่ในตัวเนี่ย ผมจะลองสิอ่ะวัดใจไปเลยนะ เอาไอ้ตัวเนี่ย เป็นรถก๊อตเนี่ยไว้ในตัวผม แล้วผมจะกด rebirth ตัวในบ้านนะครับผม2ตัวแล้วก็ตัวในที่ผมถือ2ตัวดูซิว่ามันจะหายไหมไปครับผม โอเคครับผมวางได้ไหม วางไม่ได้หรือว่าอันนี้บังคับหายไปเลยเหรอ ใช่ไหม brainrot ไอ้พวกเนี้ยบังคับหายเลยเหรอ วางไม่ได้วางได้แปลว่า brainrot ตรงนี้น่าจะโดนบังคับหายไปเลยนะครับผมคือวางไม่ได้แล้วนั่นเองเนาะ อ๋อต่อให้เก็บไว้ในตัวมันก็หายนะครับผม ก็โอเคครับผมนะคุณผู้ชมก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมเก็บอีก300,000นะผมโอ้โหอุตส่าห์ได้ตัวดินสอมานะผมแต่ว่าไม่สามารถใช้อะไรได้เลยเนาะเดี๋ยวผมลองออกเกมเข้าใหม่ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะ ก็คือมันหายหมดเลยนะครับผมนะไอของแมตช์ที่แล้วโอ้โห ผมก็จะมีคนมาตีผมเต็มเลยนะผมไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับ <laughs> วันนี้ rebirth 7รอบนะครับผมสายเติมซะด้วยจุ๊บป๊อปป๊อปโดนหลบโดนหลบนะครับผมเนี่ย ก็นะครับผมลองมาเล่นกันดูนะครับผมก็เล่นสนุกอยู่นะครับผมนะถ้าคุณผู้ชมหา map เล่นนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูนะ <laughs> แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผมนะ